อ้าวสวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดี เอฟ ซี ลุงพลป้าแตน เอฟ ซี ทั่วโลก สวัสดีครับพบกับช่องพรชัย หมูกระทะ ที่ลูกค้าเดินมาสั่งหมู ตักหมูให้ลูกค้ากันเลยครับ ยุงก็เยอะแมงวันก็เยอะไม่ไหว เพียบไปหมด นี่ครับ เอฟ ซี ไอ้ฉีมากี้เนี่ย <coughs> โวยวายลั่นทุ่ง รู้รู้ไม่อยู่รีบกลับเลย ฉี ชมไปเรื่อยนะครับ เอฟ ซี ย้อนสอนหน่อย ให้ย้อนแสง โอ้ยอมรับเลย เยอะมาก ขออนุญาตเอาผักก่อนนะครับ นี่ครับผักเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ เอฟ ซี เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอฟ ซี ฝากช่องพรชัย หมูกระทะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้หน่อยนะครับแมงวันแมงหวีเยอะมากสวัสดีครับบ๊ายบาย